การทำความดีทุกอย่าง ถึงแม้ว่า จะไม่มีผู้ใดมารับรู้ แต่อย่างน้อยเราก็คือผู้ที่รู้และภาคภูมิใจ ยิ่งไปกว่านั้น เหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ด้วยตาเปล่า ก็ย่อมรับรู้และคอยอนุโมทนาบุญ กับเราตลอดเวลา ฉะนั้น สมควรอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องหมั่นทำความดี หมั่นให้ทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาให้มาก โดยเฉพาะการเจริญสมาธิภาวนา ต้องทำให้ได้ในทุกอริยาบถ ทำให้ได้ทุกๆวันตลอดเวลา จนเราสามารถเข้าถึงธรรมะภายในได้ แล้วเราก็จะได้สมหวัง และเป็นที่รักของทั้งเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายนะจ๊ะ มีวาระแห่งธรรมภาษิต ที่มาใน คุตกนิกายอุปวาณเถราประทานว่า ครั้นเมื่อข้าพเจ้า เกิดเป็นคนรับจ้าง อาศัยอยู่ในพระนครหังสวดี เห็นชน รื่นเริงยินดีแล้ว จึงคิดว่า ก็ชนเหล่านี้ ยินดีแล้ว ย่อมไม่อิ่มในการทำบุญ ก็ควรกระทำอันปรากฏในพระสถูป ที่บรรจุพระบรมธาตุ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สูงสุดพระองค์นั้น แม้ข้าพเจ้าจะกระทำบุญ ข้าพเจ้าก็จักเป็นทายาท ในธรรมของพระโลกนาถเจ้า ผู้คงที่พระองค์นั้น ในอนาคตกาลบ้าง บุคคลที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ในการทำบุญทำกุศล ถือว่าเป็นบัณฑิต เป็นนักสร้างบารมี ที่เห็นประโยชน์ในคุณแม้เพียงเล็กน้อย จึงไม่มองข้ามในบุญกุศลทุกอย่าง เพราะคิดว่า ทำแล้วก็เป็นการเพิ่มเติม บุญบารมีให้กับตนเอง และมองไปในอนาคตอันยาวไกลว่า จะเป็นพลวะปัจจัย ในการนำพาไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างเช่นพระเถระรูปหนึ่ง ที่ในอดีตชาติของท่าน ได้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้กระทำการบูชา พระสถูปของพระองค์ แม้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตาม ผลบุญนั้น ก็ได้ส่งผล ให้ท่านได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยสุขอยู่ในสุคติภูมิ และในชาติสุดท้าย ก็ยังส่งผล ให้ท่านได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในพระพุทธศาสนา พระเถระรูปที่ว่านั้นก็คือ พระอุปวานเถระ จากการศึกษาชีวประวัติของท่าน พบว่า ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ พระเถระรูปนี้เนี่ย ท่านได้บังเกิดในตระกูลคนยาก พอเติบใหญ่ บรรลุนิติภาวะแล้ว ก็มาทราบในภายหลังว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เหล่ามนุษย์เทวดา นาค ครุฑยักษ์กุมภัณฑ์ และคนธรรพ์ ต่างก็พากันสร้างพระสถูปเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุประมาณ7 โยชน์ ซึ่งทำด้วย รัตน7ประการ ท่านยังเอาผ้าอุตราสงฆ์ ที่ขาวสะอาดของตน ทำเป็นธงผูกติดปลายไม้ไผ่ และก็ได้ทำการบูชาพระสถูป ยักษ์ที่ได้รับหน้าที่ ให้รักษาเครื่องบูชาที่พระเจดีย์ ดาวธงของท่าน ไปทำประทักษิณพระเจดีย์3 รอบ ซึ่งยักษ์นั้น เหล่ามนุษย์ไม่สามารถมองเห็น ได้เห็นแต่เครื่องสักการะบูชา เคลื่อนไหว ลอยไปเวียนประทักษิณพระเจดีย์ ด้วยบุญกรรมนั้น ทำให้ท่านได้ท่องเที่ยวไปในเทวโลก และในมนุษยโลก ต่อมาในกาลของพระพุทธเจ้าของเรา ท่านได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในกรุงสาวัตถี มีชื่อว่าอุปวานะ เมื่อเจริญวัยแล้ว ก็มีโอกาสได้ร่วมบุญถวายวัดพระเชตวันด้วย ทำให้ท่านเกิดความศรัทธาเป็นอย่างมาก จึงขอบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้ว ก็ไม่ประมาท ได้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้สำเร็จอภิญญาหก วิโมกข์แปด ต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอาพาธ อันเกิดจากโรคลม พระเถระจึงถือบาตร และจีวร เข้าไปยังเรือนของพราหมณ์เทวหิตะ ผู้เป็นสหายในอดีต ซึ่งพราหมณ์นี้ก็ได้ประวารณากับพระเถระไว้ ในเรื่องที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ พอพราหมณ์ทราบว่าพระเถระมาหา ก็เข้าไปหาและพูดว่า พระคุณเจ้าต้องการอะไร ขอให้บอกมาเถิดครับ กระผมยินดีให้ความสะดวก แก่ท่านทุกอย่าง พระเถระ จึงบอกถึงความประสงค์แก่พราหมณ์ แล้วก็ได้กล่าวสองคาถาว่า พราหมณ์เอ๋ย พระสุคตมณีเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ในโลก ถูกโรคลมเบียดเบียน ถ้าท่านมีน้ำอุ่น จงถวายแด่พระมุนีเจ้าเถิด การบูชาแก่บุคคลผู้ควรบูชา การสักการะแก่ผู้ควรสักการะ การนอบน้อมแก่ผู้ควรนอบน้อม เราปรารถนา เพื่อจะนำน้ำอุ่นไปเพื่อ พระมุนีเจ้าพระองค์นั้น เนื้อความของคาถานั้นก็มีความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ที่เหล่าเทวดา มีท้าวสักกะเป็นต้น และพราหมณ์ มีท้าวมหาพรหมเป็นต้นได้บูชาแล้ว แก่ผู้ควรบูชาในโลกนี้ หมู่มนุษย์มีพระเจ้าพิมพิสาร และพระเจ้าโกศลเป็นต้น ทรงกระทำสักการะแล้ว แก่ผู้ที่ควรสักการะ แม้พระขีณาสพ ผู้แสวงหาคุณนั้นยิ่งใหญ่ ได้นอบน้อมแล้วแก่ผู้ควรนอบน้อม พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลสทั้งหลาย พระองค์เป็นผู้เสด็จไปดี เพราะเสด็จไปได้อย่างองอาจ สง่างามในสุคติ และก็นำความเจริญมาให้ ในทุกหนทุกแห่ง ที่ก้าวย่างพระบาทไป ทรงเป็นพระสัพพัญญู เป็นพระมุนี พระองค์ทรงเป็นพระบรมศาสดาของพวกเราทั้งหลาย ทรงเป็นเทวดาที่ยิ่งกว่าเทวดา ทรงเป็นท้าวสักกะที่ยิ่งกว่าท้าวสักกะ ทรงเป็นท้าวมหาพรหม ที่ยิ่งกว่าพวกพรหม บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายนั้น ทรงถูก โรคลมเบียดเบียน ดูก่อนพราหมณ์ ถ้าท่านมีน้ำอุ่น เราปรารถนาจะนำน้ำอุ่นนั้น ไปเพื่อระงับอาพาธ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พอพราหมณ์ได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงน้อมเภสัช ระงับ โรคลม ที่พอเหมาะกับน้ำอุ่น เข้าไปถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และแล้วโรคลมของพระบรมศาสดา ก็ได้ระงับไป ดุจปลิดทิ้งไปด้วยเภสัช และน้ำอุ่นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงกระทำอนุโมทนาแก่พราหมณ์ ต่อมาพระเถระ ก็ได้ระลึกถึงบุพกรรมของตน ทำให้ท่านเกิดความสมนัตใจ จึงประกาศถึง เรื่องราวที่ตนเคยได้ประพฤติมาแล้ว ในกาลก่อนว่า ในภพชาติหนึ่ง ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ได้รวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อทำจิตกาธานด้วยไม้จันทร์ สูงถึง1 โยชน์ แล้วยกพระสรีระ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขึ้นวางบนจิตกาธานนั้น ได้กระทำกิจ คือการถวายพระเพลิง พวกเทวดาทั้งหมด ได้สร้างพระสถูปไว้เพื่อบรรจุพระบรมธาตุ แล้วอธิษฐานไม่ให้แยกกระจัดกระจายกัน โดยกำลังแห่งการอธิษฐาน พระสรีระธาตุทั้งสิ้นนั้น จึงได้เป็นดังก้อนเดียวกัน เป็นประดุจพระปฏิมา ที่สำเร็จไปด้วยศิลาก้อนเดียว เมื่อพวกเราทั้งหมดมาพร้อมกันแล้ว ก็ช่วยกันสร้างเครื่องปกคลุมพระสถูปไว้ โดยสถูปทองคำ เราได้นำแก้วมณีอินทนิล แก้วมณีสีเขียวก้อนใหญ่ แก้วมณีโชติรส และแก้วมณีสีแดงบริสุทธิ์ มารวมเป็นก้อนเดียวกัน แล้วทำเป็นเครื่องคลุมที่สถูปทองคำ ปกคลุมไว้แล้ว พวกมหาชน ได้ทำสถูปด้วยเครื่องปกคลุมไว้ข้างบน เหล่าเทวดาทั้งหลาย ก็ได้ทำการบูชาด้วยวิธีของเทวดา แม้เรา ก็ทำสักการะบูชา ด้วยธงชัยและธงประตักณพระสถูปของพระเจ้า พระโลกนาถเจ้าผู้คงที่ และด้วยบุญกรรมอันเป็นกุศลกรรมที่ยิ่งใหญ่ ในครั้งนั้น เราจึงได้เป็นอย่างที่เราได้รับผลในปัจจุบันนี้ คือ ได้บรรลุธรรมาภิสมัย สำเร็จ ในกิจทั้งปวง ไม่มีภพชาติอื่นที่จะต้องเวียนว่ายอีกแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องรู้จักฉลาด ในการแสวงหาบุญ ไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยโดยไม่ทำอะไร มีแต่มองว่าบุญทุกบุญนั้นเป็นบุญใหญ่ และเป็นบุญที่จะอำนวยความสุข และความสำเร็จในชีวิตได้ตลอดไป และเมื่อลงมือทำบุญแล้ว ก็ทำให้ดีที่สุด ประณีตที่สุด ให้ละเอียดประณีต ทั้งของที่ทำถวาย และน้อมถวายด้วยใจที่ละเอียดประณีต ทั้งก่อนถวาย ขณะถวาย และหลังจากถวายมหาทานไปแล้ว ก็มีใจร่าเริงเบิกบาน ไม่คิดเสียดาย ประโยชน์ใหญ่ พลานิสงส์อันยิ่งใหญ่จึงบังเกิดขึ้น ดังเช่นพระอุปวานเถระ ที่ท่านได้มีส่วนร่วม ในการสร้างและนอบน้อมบูชา พระสถูปเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เมื่อท่านทำความศรัทธาเลื่อมใส ทำด้วยใจที่ละเอียดประณีต ผลบุญจึงติดตามส่งผล ให้ได้สมปรารถนาในชีวิตอันสูงสุด ฉะนั้น เราในฐานะนักสร้างบารมี ก็ควรเอาท่านเป็นแบบ ในการสร้างบารมีนะจ๊ะ หมั่นให้ทานรักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาให้สม่ำเสมอ ทำให้มากเข้าไว้ แล้วอานิสงส์ใหญ่และประโยชน์ใหญ่ จะบังเกิดขึ้นกับเรา ทุกภพทุกชาติอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ